จะมานั่งขอบคุณ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่ you ชนะ เพราะว่าเด็ก you เก่งกลับบ้านค่ะ ลุก ไปด้วย ไปด้วย ถ้าเป็นบี I จะไม่ว่า แต่เนี่ยมันเป็น you เขาไม่ใช่บีนะคริสรู้ว่าบีมีของ แต่ของ you อะเพราะเด็ก you เก่งหรือเปล่า และอย่ามาบอกคริสว่าให้คริสมานั่งขอบคุณ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่ you ชนะ เพราะว่าเด็ก you เก่งกลับบ้านค่ะ ลุก
เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่ you ชนะ เพราะว่าเด็ก you เก่งกลับบ้านค่ะ ลุก
ไปด้วยจะมานั่ง
ถ้าเป็นบี I ไม่ว่าแต่นี่มันเด็ก you เก่งกลับบ้านค่ะ ลุก
ไปด้วย ไปด้วย
ถ้าเป็น B I จะไม่ว่า แต่นี่มันเป็น you
เขาไม่ใช่บีนะคริสรู้ว่าบีมีของ แต่ของ you อะเพราะเด็ก you เก่งหรือเปล่า และอย่ามาบอกคริสว่า
เพราะว่าเด็ก you เก่งกลับบ้านค่ะ ลุก